ช่องโรงเรียนเซนที่ Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะสอนวิ่งเร็วนะคะเร็วแบบนี้นะคะนี่คือวิ่งปกติใช่ไหมอันนี้คือเร็วแบบปกตินะคะ แล้วอันนี้ก็คือวิ่งเร็วนะคะ มันอาจจะเร็วขึ้นนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดปรับตัวเล็กนี้ก็คือแบบ เร็วมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมไม่ต้องใช้รถไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะ ก็จะวิ่งเร็วได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้ทุกคนกดมาที่ เฟือง นะคะ มันอาจจะเล็กแบบเล็กมากๆเลยนะคะก็ต้องกดนะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้นี้ไป กดไปชึบนี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้าทำไมมันยังไม่ได้ล่ะ แล้วทีนี้ มันต้องกดตรงนี้ก่อนค่ะ กดรัวๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะวิ่งเร็วเองค่ะ นี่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  เริ่มวิ่งเร็วแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย